สวัสดีครับ ตาสุขีรีนะครับ ภาพที่ท่านเห็นนี้ ก็คือซากแมลงปอนะครับ แมลงปอก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่ง จะไข่ ลงในน้ำจนเกิดตัวอ่อนนะครับ ตัวอ่อนก็จะอาศัยอยู่ในน้ำพอโตมีปีกก็สามารถบิน ได้นะครับ นี่คือซาก แมลงปอนะครับ ผมไปพบ อยู่ในร้านกาแฟที่ผมเข้าไปนั่งดื่มนะครับ ก็จับกล้องโทรศัพท์ถ่าย แล้วลองขยายดู ปรากฏว่า พบนะครับมดนะครับ เป็นมดตัวเล็กๆ ซึ่งอยู่ในซากแมลงปอนี้ ผมก็นึกแปลกใจก็เลย ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่ามันเป็นมดไรนะครับ มดตัวเล็กๆนี้ก็ เดินไปเดินมาอยู่บน ซาก ของแมลงปอที่พบนะครับ เขาก็จะเดินคงจะมากินนะครับ กินเนื้อ กินซากแมลงปอที่ตาย ซึ่งเราก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าทำไม แมลงปอตัวนี้ถึงตายไป แล้วก็มีมดมา กินซากแมลงปออยู่ แมลงปอ นี้ที่ผมพบนี่ จะถูกลมนะครับพัดปลิวไปปลิวมาเบามาก เพราะว่าเป็นซาก ซึ่ง เนื้อไม่มีนะครับ ก็จะเบา ก็จะมีมดนะครับเดินกินอยู่ ครับผมก็ลองซูมเข้ามาใกล้ๆ ก็จะเห็นมดตัวเล็กๆ คล้ายๆนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบคล้ายๆกับมดแดงนะครับ มดส้ม แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นมดตัวเล็กๆซึ่งอาศัย อยู่ หากินนะครับ อยู่ในร้านกาแฟ ผมก็ไม่สังเกตก็มองไม่เห็นนะครับมดนี่ หรือว่าผมจะแก่แล้วก็ไม่ทราบนะครับก็มองไม่เห็น แต่พอขยายใช้กล้องโทรศัพท์ขยายดูก็จะเห็นนะครับ พอเห็นแล้วก็ประทับใจนะผมคิดว่ามัน เป็นภาพที่สวยงาม ผมก็แปลกนะครับ พอเห็นอะไรที่แปลกๆ ก็จะถ่ายนะครับ แล้วก็เอามาทำคลิปเล็กๆลงว่าอันนี้มาดูกันชัดๆนะครับเนี่ย นี่คือมดไรที่ผมพูดถึง เมื่อกี้นี้ถ้าเราสังเกตเนี่ยจะเดินอยู่บนโซฟานะครับ หรือว่าที่นั่ง พอขยายแล้วถึงจะเห็นได้ชัดนะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ยังไม่ปลิวไปไหนผมก็ลองถ่ายใหม่ ถ่ายดูอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าก็เห็นมดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็กลายเป็นว่ามีมดไรสองตัวกำลังเดินไปเดินมา เกาะกินซากของแมลงปอตัวนี้อยู่ ก็เป็นภาพที่ธรรมชาตินะครับสร้างเราเห็น ทุกอย่างก็เป็นไปตามธรรมชาติกำหนดนะครับ แมลงปอพอตายก็กลายเป็นอาหารของมดไป มดก็ได้อาหารเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่ง เหมือนคนเราก็เหมือนกันนะครับคงก็ต้อง ใช้ชีวิตกันไปนะครับ ทุกวันก็พบกับสิ่งแปลกใหม่ เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ